ไง ทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าวพี่มาทำอะไรตรงนี้เหรอ ก็นั่งเล่นเบื่อๆอยู่น่ะ พี่จะออกไปไหนอย่างนั้นเหรอ
พี่ว่าจะออกไปข้างนอกน่ะ อยากได้อะไรหรือเปล่า
เออ จะไปไหนงั้นเหรอ จะไปร้านค้าเหรอ ถ้าไปร้านค้า ขอขนมปังกับแยมสตรอเบอรี่ด้วยนะ แล้วก็ อยากกินไอติมด้วยอ่ะ ถ้าเป็นไอติม ขอรสช็อกโกแลตด้วยก็ดีนะ
กินเยอะจังเลยนะเราเนี่ย
ก็มันอร่อยนี่นะ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นสักหน่อย แล้วก็อย่างหนึ่งนะ อยากกินน่ะ ถ้าพี่ไม่ซื้อมาแล้วก็จะงองแงให้ดูนะ
ครับครับคุณหนู เดี๋ยวผมจะจัดการซื้อมาให้นะครับ คิดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
พี่ชายเราก็ใจดีเหมือนกันแฮะ จะรอทานของอร่อยนะคะ ไปดีมาดีล่ะ
ที่เป็นเรื่องกินฟรีแล้วก็รีบเลยนะ
แน่นอนสิ ของฟรีก็ต้องสำคัญอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากให้ช่วยเลือกอะไรเข้าบ้านเพิ่มแล้วก็บอกได้นะ แต่ถ้าดันบังเอิญตังค์ไม่พอแล้วก็ ทางนี้น่ะก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วคุณหญิงจะพูดขึ้นมาทำไมเหรอครับ